สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันเนาะค่ะ มื้อนี้อันก็สิมาเว้าอ่า <laughs> มื้อมื้อก่อนนี่เว้าเรื่องที่ว่าอันสิมาเว้าเงินเงินเดือนที่อันเฮ็ดงานในอ่า เรือยอร์ทเนาะค่ะว่าอันได้เงินเดือนเท่าใด แต่ว่าเรือยอร์ทที่อันเฮ็ดงานมันเป็นเรือยอร์ทแบบอ่าลำน้อยเนาะค่ะบ่แม่นลำใหญ่ลำน้อยแล้วก็ลำขนาดกลางบ่แม่นแบบลำใหญ่เนาะค่ะ ก็คือว่าคล้ายๆกับว่าลูกค้า บรรจุลูกค้าได้ เริ่มตั้งแต่สี่คน หกคนแปดคนสิบสองคนสิบสี่คนแล้วก็สิบหกคนเนาะค่ะเนาะ อ่าแต่ว่าลำลำใหญ่สุดที่อันไปก็คือว่าบรรจุลูกค้าได้แค่อ่าสาลูกค้าสามารถไปได้สิบหกคนมีแปดห้องนอนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลูกเรือแล้วก็พนักงานทั้งหมดอีกสี่คนเนาะค่ะอันนี้คือ อ่าลำใหญ่ที่อันเฮ็ดเนาะค่ะเนาะลำใหญ่สุด อ่า ก็สิมาเว้าว่าเรื่องเงินเดือนเนาะค่ะอันได้เงินเดือนจั่งใด อ่า คัน อันมันอันอ่างานที่อันเฮ็ดมันบ่ได้เป็นงานประจำเนาะค่ะเขาเอิ้นงานพาร์ตไทม์เนาะค่ะ พาร์ตไทม์อ่าคล้ายๆกับเอิ้นว่า ฟรีแลนซ์เนาะค่ะเนาะอันเป็นไกเฮ็ดแบบว่าคล้ายๆกับฟรีแลนซ์อันบ่ได้เฮ็ดประจำบ่ได้เฮ็ดรายเดือน อันก็อ่า ก็เงินเดือนของอัน ก็สิอยู่ที่ มื้อละเขาจ่ายเป็นมื้อเนาะค่ะมื้อละ พันห้าร้อยเอ๊ย พันห้าร้อยมื้อละพันห้าร้อยเนาะค่ะ คล้ายๆกับอันลงทริปหนึ่งหกมื้อก็ประมาณหมื่นห้า แต่สำหรับอันตั้งแต่ตอนนั้นเนาะค่ะอันอันก็ว่ามันหลายอยู่เนาะค่ะอ่า อ่าลงหกมื้อหมื่นห้าแบบนี้เนาะค่ะ หกมื้อหมื่นห้าก็หลายอยู่อีกอย่างเราก็บ่ได้ใช้เงินเราพอบาทเนาะค่ะเรา อ่าค่าอยู่ค่าอยากค่ากินอันก็ใช้ในเรือหมดเนาะค่ะอันก็ เตรียมแค่ว่าอ่า พวกเสื้อผ้าแล้วก็ สบวกสบู่ยาสระผมเราเนาะค่ะเตรียมไปอาบน้ำอาบหยังแค่นั้นเองค่าใช้จ่ายอิหยังเราก็บ่ได้เสียพอบาทเนาะค่ะเราอยู่กินในเรือหมดซุอย่าง คือว่าเราลงไป หกมื้อเจ็ดมื้อนี่เราก็ใช้จ่ายอยู่ในหั้นหมดซุอย่างหรือว่า บางทีขึ้นฝั่งก็ขอเบิกกัปตันเนาะค่ะเนาะว่าอั่น ขอเบิกขึ้นฝั่งแหน่จักสองสามร้อยเพื่อได้ซื้อหยังมาฝาก <laughs> แบบนี้เนาะค่ะ กันก็สิบ่บ่ได้ใช้เงินอันพอบาทเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เวลาอ่า ค่าโทรศัพท์โทรศัพท์ก็เราก็สามารถเบิกบริษัทได้เนาะค่ะเนาะ อ่า ก็คือว่าง่ายง่ายเลยก็ อาทิตย์ละหมื่นห้าคือว่าเราได้เก็บซุบาทซุสตางค์เนาะค่ะ <laughs> ก็ ปกติคัน อาทิตย์ละหมื่นห้า บัดทีนี้เวลาทิปเนาะค่ะ อ่า ทิปที่ได้ใน ในเรือเนาะค่ะ เวลาเราขึ้นแต่ละรอบก็สิมีลูกค้าให้ทิปให้หยัง แต่ว่าทิปในเรือในบริษัทที่อันเฮ็ดงานอยู่ เราสิบ่ได้ ถึงลูกค้าเขาสิให้แยกเป็นรายคน แต่ว่าเวลาลูกค้ากลับแล้วเราสิเอาทิปซุบาทซุสตางค์เนาะค่ะ มารวมกันหมด แล้วก็มานับเบิ่งว่าได้เท่าใด แล้วก็เราสิแบ่งเท่ากันหมดซุคนเนาะค่ะ ก็คือว่ามี มีสี่คนเราก็สิแบ่งเป็นสี่ส่วนเนาะค่ะ ตั้งแต่กัปตันจนว่าลูกเรือไกด์หรือว่ากุ๊กอิหยังแบบนี้ก็สิได้ส่ำกันหมดซุคนสี่ส่วนเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ว่าบางเทื่อลูกค้าก็ให้หลาย บางเทื่อลูกค้าก็ให้น้อย บางเทื่อเรามา <laughs> มาหารกันแล้วได้คนละ สองพัน สามพัน บาทก็มีเนาะค่ะ หรือว่าอย่างน้อยน้อยสุดก็ประมาณ หกเจ็ดร้อยต่อรอบเนาะค่ะ แล้วแต่ลูกค้าบางคนเขาก็บ่ได้ให้หลายเดะ บางคนเขาก็ ก็คือ คน อ่า ไทยเราแหละเนาะ บางคนก็ขี้ถี่ก็บ่ให้หลาย บางคนก็ใจดีก็ให้หลายเนาะค่ะเนาะ นั่นแหล้ว แต่สูงสุดที่อันเฮ็ดอยู่ก็ได้แค่ว่ารอบละสี่พันเนาะค่ะ บ่เคยถึงห้าพันพอเทื่อ นะค่ะ ได้ประมาณนี้ล่ะ ก็คือว่าอาทิตย์หนึ่งก็สิได้ประมาณ หมื่นสามหมื่นสี่พันประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ รวมทั้งทิปแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ นี่ล่ะค่ะ เงิน เงินที่มื้อละเนาะค่ะ มื้ออันได้แค่ว่ามื้อละพันห้าร้อย อ่า แล้วก็บัดทีนี้เดือนหนึ่งก็อันสิลง ลงเรือประมาณอย่างต่ำสองรอบเนาะค่ะ แต่อย่างหลายก็ ก็สิลงสี่อาทิตย์เลยเนาะค่ะ <laughs> เพราะว่าบางเทื่อหาอันนั้นเขาหาอันนั้นหาไกด์บ่ทันเนาะค่ะ หาพนักงานนำเที่ยว อ่า นักพนักงานท่องเที่ยวนำเที่ยวบ่ทัน เขาก็สิ ก็บริษัทก็เอิ้นเรา ตั้งแต่อันเคยไปลงเฮ็ดเทื่อแรก บัดทีนี้เวลามีงานบริษัทก็สิเอิ้นตลอดเนาะค่ะ เขาก็สิบอก คันสมมุติว่ามีงานแบบนี้เขาสิบอกไว้ล่วงหน้าจักสองสามมื้อเนาะค่ะ เขาสิถามว่าก่อนว่าเรานี่ว่างบ่ คัน คันเราบ่ว่างเขาก็สิได้หาคนใหม่เนาะค่ะเนาะ แต่อันก็บ่ได้ไปรับงานหม้องอื่นเนาะค่ะ ตั้งแต่อันเฮ็ดงานบริษัทนี้อันก็รับงานนี้ตลอดเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ก็คือว่าเรา เราไปวันอาทิตย์เนาะค่ะ แล้วทีนี้ไปวันอาทิตย์ตอนแลงกลับมาอาทิตย์หน้าตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าขึ้นฝั่งเพื่อเราสิส่งลูกค้าขึ้นฝั่งเรียบร้อยก็แล้วประมาณเที่ยง เที่ยงบ่ายโมงพู้นล่ะเนาะ กว่าสิแล้วเคลียร์อิหยังเรียบร้อยหมดซุอย่างเนาะค่ะเนาะ บ่ายโมงบ่ายสองเราก็เอาเสื้อผ้าเราขึ้นไปซักรีด แล้วก็กลับมาอีก กลับคันเราสิลงต่ออีกเราก็กลับมาอีกเนาะค่ะ กลับมาก่อนสี่โมงแลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราต้องมาท่า standard มาท่าลูกค้าอยู่ออฟฟิศเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเว้าง่ายง่ายเลยบ่มีเวลาพักผ่อนเนาะค่ะ คันเราลงเดือนหนึ่งสี่อาทิตย์เลยแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าอันบ่ได้เป็นเงินเดือนประจำเนาะค่ะเนาะ อันสิเป็นเงินเดือน อ่า ฟรีแลนซ์เนาะค่ะ แบบว่ารับเป็นอาทิตย์แบบนี้เนาะค่ะ เป็น อ่า ชั่วคราวแบบนี้ แต่ว่าอันก็สนุก สนุกกับการทำงานเนาะค่ะ แล้ว <laughs> เงินก็ดี แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเงินไปไสหมดเนาะค่ะ ช่วงนั้นเฮ็ดงานได้เงินหลายอยู่ แต่ว่าได้เงินก็ส่งเมือบ้านหมดเนาะค่ะ ให้พ่อให้แม่เนาะค่ะ อีกอย่างอันก็มีลูกตั้งสองคนเนาะค่ะ ยังเรียนหนังสืออยู่ อันก็เลยส่งเงินเมือบ้านนำเนาะค่ะ ตอนนั้น นี่ล่ะค่ะ เออ ก็นี่ล่ะค่ะ ก็ ก็คือว่าสรุปแล้วคือว่าเดือนหนึ่งอย่างต่ำเราก็ได้เดือนละสามหมื่นกว่าเนาะค่ะ ประมาณสามหมื่นสี่ สามหมื่นห้าเนาะค่ะเนาะ คันสมมุติว่าอันลงสามอาทิตย์อันก็สิได้ประมาณสามหมื่นกว่า แต่เดือนหนึ่งอันลงสองอาทิตย์ก็สิได้ประมาณสองหมื่น อ่า ลงแค่สองอาทิตย์เนาะค่ะ คันลง คันเดือนหนึ่ง คันหน้า หน้าที่ว่าเขาเอิ้นว่าหน้า หน้าโลเนาะค่ะ หน้าที่บ่มีนักท่องเที่ยว อันก็สิได้ลงแค่ว่าสองอาทิตย์สลับกันกับอันนั้นกับไกด์คนอื่นเนาะค่ะ เพราะว่าเราต้องแบ่งงานให้คนอื่น เขาก็แบ่งให้เรา เราก็แบ่งให้เขา เราก็ลงแค่ว่า สมมุติว่าเราลงอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าเราหยุด อาทิตย์ฮื้อเราก็ลงแบบนี้เนาะค่ะ อาทิตย์เราหยุด คน คนอื่นเขาก็มาลงต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือหน้าโลอย่างน้อย อย่างเราบ่ได้เราก็ได้สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าเนาะค่ะ แต่เราเฮ็ดงานแค่ว่าสองอาทิตย์ ได้สองหมื่นสี่ สองหมื่นห้า บัดนี้หน้าไฮ <laughs> บางเทื่อก็เท่าใดเนาะ สี่หมื่นกว่าเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เราเฮ็ดเต็มเดือนเลยแบบนี้เนาะค่ะ บางเทื่ออันเฮ็ด เฮ็ดงานจะว่า <laughs> ผอมเหลือแต่กระดูกเนาะค่ะเนาะ ถึงเราสิกินเออิ่มกับข้าวหลายเนาะค่ะ อยู่ในเรือเนาะค่ะ แต่ว่างานแบบนี้มันเป็นงานที่เหนื่อยเนาะค่ะ แบบเราต้องตากแดดตากฝนตลอดเวลา แล้วก็เราต้องใช้แรงหลายเนาะค่ะ ถึงเราสิกินหลายปานใดก็ เราก็เหนื่อย เราก็ <laughs> ตกแลงมาสี่ทุ่มยามใดนอนหลับปานตายเอาโลด <laughs> หกโมงเช้าก็ต้องตื่นแล้วเนาะค่ะ เพราะว่า สี่ทุ่มเราก็นอน สี่ทุ่มห้าทุ่มเรานอน หกโมงเช้าเราก็ต้องตื่นแต่เช้า ตื่นก่อนลูกค้า เพราะว่าเราก็ต้องมาเตรียมของช่วยพ่อครัวเนาะค่ะ เตรียมอาหารเช้า เตรียมหยังแบบนี้ เพราะว่าเราเฮ็ดงานแบบว่าช่วยเหลือกันเนาะค่ะ เพราะว่าคันหน้าที่อันหมดแล้ว อันก็มาช่วยในครัวในหยังแบบนี้ เฮ็ดให้มันแล้วช่วยกัน เพราะว่างานแบบนี้คันเราต้องเฮ็ดไปเป็นทีมเนาะค่ะเนาะ คันสมมุติว่าเราบ่ถูกกันกับทีมของเราแบบนี้เนาะค่ะ คือหากคันเราบ่ถูกกันกับลูกเรือ หรือว่าเราบ่ถูกกันกับกุ๊กกับ อ่า กัปตันแบบนี้ งานมันก็สิเดิน เดินยากเนาะค่ะ ที่สำคัญเลยเราต้อง เอ่อ ไปเฮ็ดงานเป็นทีมเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะ เนี่ยเงินเดือนก็อยู่ประมาณเท่านี้ อันนี้แหละ คันลงสองอาทิตย์ก็ได้สองหมื่นกว่า คันลงสี่อาทิตย์เลย อันหน้า หน้าไฮเนาะค่ะ ก็ได้ประมาณสี่หมื่นกว่าเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับอันตั้งแต่หกเจ็ดปีที่แล้ว มันก็เป็นเงินเดือนที่ ที่ดีเนาะค่ะ อีกอย่างเราก็ได้ท่องเที่ยวนำ แล้วเราก็ได้เห็น อ่า คนแปลกหน้า นักท่องเที่ยวที่หน้าใหม่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ได้เรียนรู้อิหยังหลายๆอย่าง ได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งเงินแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ค่ะ ก็มี มีแค่นี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เอ่อ คันผู้ใด อ่า อยากถาม อยากหยังก็คอมเมนต์มาเนาะค่ะเนาะ อ่า อันได้ตอบคำถามแล้วก็จั่งใดก็ฝากช่องแหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งนำเนาะค่ะเนาะ เพื่อเฮ็ดวิดีโอรอบหลังก็สิได้เห็นเนาะค่ะ <laughs> จั่งใดก็ฝากเนาะค่ะ ซุผู้ซุคนเนาะค่ะเนาะ อ่า ก็จบแค่นี้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะ อันคิดหยังได้อันก็สิพยายามทยอยมาเว้าให้ฟังเรื่อยๆ <laughs> อันก็มีประสบการณ์หลาย อันไป ไปเมืองนอกหลายประเทศเนาะค่ะเนาะ แต่ละประเทศบ่คือกัน อันเอเชียอันก็ไปมาหลายประเทศ แล้วเมืองนอกก็ไป เพราะว่าอันไปก็เพราะว่าแฟนเป็นคนมักท่องเที่ยว เราก็เลยไปนำแฟนเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อน บัดทีนี้ นั่นแหละค่ะ จั่ง นั่นแหละ อันมี อันมีประสบการณ์ อ่า ท่องเที่ยวหลายหม้องเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันคิดได้ยามใดอันก็สิมาเว้าให้ฟังเรื่อยๆเนาะค่ะ เอ้า จั่งใดก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะ เจอกันวิดีโอหน้า ขอบคุณหลายๆค่ะ